ความคืบหน้าล่าสุดหมอพรทิพย์เผยปมปัญหาการเก็บหลักฐานคดีน้องชมพู่ หมอพรทิพย์ได้เปิดเผยกับทีมข่าวว่าจากการสังเกตการคดีน้องชมพู่มีปัญหาในเชิงระบบที่กฎหมายไม่ได้บังคับให้แพทย์นิติเวชประกบกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานในการลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ ซึ่งในอดีตเคยเสนอให้แก้ปัญหานี้หลายครั้งแต่ยังไม่สำเร็จ เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ โรจนสุนันท์ อดีตผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ เปิดเผยกับทีมข่าวว่าคดีน้องชมพู่อาจคลี่คลายได้เร็ว หากกระบวนการรวบรวมพยานหลักฐานตั้งแต่เริ่มต้นทำมาดีและครบถ้วน แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีหลายขั้นตอนที่เป็นปัญหา ทำให้กระบวนการสืบสวนสอบสวนทำได้ไม่ต่อเนื่อง เช่น ขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐานตั้งแต่พบศพครั้งแรก ซึ่งควรมีแพทย์นิติเวชที่มีความรู้ความสามารถลงพื้นที่ร่วมกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานซึ่งมีความเชี่ยวชาญคนละด้าน ไปเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ตามมาตรฐานสากล แต่กรณีนี้เข้าใจว่าด้วยสภาพพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลและระบบที่ไม่ได้เอื้อให้เกิดการทำงานร่วมกันอย่างเหมาะสมระหว่างแพทย์นิติเวชและพนักงานสอบสวนจึงทำให้การทำงานร่วมกันขาดช่วงและไม่มีประสิทธิภาพ อดีตผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์อธิบายว่าสาเหตุที่ควรมีแพทย์นิติเวชที่มีความเชี่ยวชาญลงพื้นที่ทำงานร่วมกับพิสูจน์หลักฐานในคดีลักษณะนี้มี หก ข้อประกอบด้วย หนึ่ง ต้องพิสูจน์ว่าผู้ตายคือใคร สอง สาเหตุแห่งการตาย ซึ่งบางครั้งจะมองเห็นที่ศพทันที สาม พฤติการถูกกระทำหรือมาจากอุบัติเหตุ สี่ ระยะเวลาที่เสียชีวิตซึ่งเป็นความรู้ของแพทย์นิติเวชโดยตรง ซึ่งเรื่องนี้จะทำให้ตำรวจสามารถต่อยอดประเด็นสืบสวนสอบสวนได้ ห้า จุดที่ผู้ตายเสียชีวิต ซึ่งกรณีของน้องชมพู่ก็ยังตอบไม่ได้ว่าเสียชีวิต ณ จุดพบศพหรือไม่ หรือมีใครนำศพมาทิ้งไว้ หก หากถูกกระทำก็ต้องตอบว่าใครเป็นผู้กระทำ ซึ่งหมอพรทิพย์ย้ำว่าทั้งหกประเด็นนี้ต้องเป็นผู้ที่มีความชำนาญเท่านั้น จึงจะสามารถหาคำตอบได้ อดีตผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นหลักฐานที่มีความแข็งแรงมากที่สุด แต่หากบอกว่าหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อ่อน อาจจะต้องดูว่าอ่อนเพราะสภาพแวดล้อมที่ถูกชะล้างจากฝนที่ตกลงมาหรือถูกทิ้งไว้เป็นเวลานานหรืออีกกรณีคือหลักฐานอ่อนจากการเก็บคือเก็บไม่ครบหรือเก็บไปแล้วแต่ยังไม่ได้ส่งตรวจได้ หมอพรทิพย์ย้ำว่าคดีน้องชมพู่ถือเป็นกรณีศึกษาที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะต้องหาทางออก โดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขที่ต้องเป็นเจ้าภาพ เพราะแม้กฎหมายจะบังคับให้พนักงานสอบสวนทำงานร่วมกับแพทย์นิติเวชบนหลักเกณฑ์ของคดีที่กำหนดไว้ ก็จะเจอกับปัญหาบุคลากรที่มีจำนวนมากเพียงพออีก ซึ่งเรื่องนี้ถือเป็นการยกระดับกระบวนการยุติธรรมให้ดีขึ้นด้วย ลุงพลแจงชัดพิรุธไปวัดนานผิดปกติ แวะคุยกับเพื่อน ไม่ใช่อำพรางคดีชมพู่ กรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจเชิญตัวนางสมพร หรือป้าแตนไปสอบเพิ่มเติมในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ปี หกสาม ที่ผ่านมา ซึ่งนางสมพรบอกว่าตำรวจถามว่าตนและสามีทำอะไรที่ไหนในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม และสงสัยใครเพิ่มเติมหรือไม่ ซึ่งถูกสอบตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ในขณะที่หลักฐานการค้นบ้านนายชัยพลที่ตำรวจนำไปเป็นหลักฐานตรวจสอบเพิ่มเติมได้แก่ เสื้อม่อห้อม กางเกงยีน และรองเท้าบูท รองเท้า หุ้มส้น กางเกงกีฬาสีดำและสีขาว นอกจากนี้หลักฐานเพิ่มเติมที่ตำรวจลงพื้นที่เก็บในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ปี หกสาม ที่ผ่านมาได้แก่ กระสอบปุ๋ย ถุงมือ และขนสุนัข ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาที ถึงเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสองนาที ลุงชัยพลอยู่ที่สวนยาง โดยมีพยานคือแม่น้องชมพู่ ภรรยาและนางนลิน ส่วนเวลา เก้านาฬิกากลับมาถึงบ้าน โดยมีพยานคือภรรยาและในเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ถึงเวลา สิบนาฬิกา ออกจากบ้านไปภูผาแอก ระยะห่างจากบ้าน สอง กิโลเมตร ใช้เวลา สิบห้า นาที กระทั่งเวลา สิบนาฬิกา ถึง สิบนาฬิกายี่สิบนาที ไปรับพระ ล่าสุดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี หกสาม ทีมข่าวได้เดินทาง ลองทดสอบขับรถยนต์ออกจากบ้านลุงชัยพล ซึ่งลองจำลองตั้งแต่ถอยหลังออกจากบ้านลุงชัยพล จากนั้นขับรถไปตามทางหมู่บ้าน ใช้ความเร็วเฉลี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นก็เลี้ยวเข้าซอยวัด ก่อนที่จะขับไปตามทาง ภายในเป็นถนนซีเมนต์ ซึ่งค่อยๆแคบลงเรื่อยๆ กระทั่งเหลือหนึ่งเลนโดยระยะก่อนถึงวัดประมาณหนึ่งกิโลเมตรพบว่าถนนเป็นดินแดง ตลอดทางไปจนถึงวัด ทีมข่าวจอดรถที่หน้าศาลาอเนกประสงค์ ซึ่งเป็นจุด ที่ลุงชัยพลจอดรับพระช่วงวันเกิดเหตุ ใช้เวลารวม เจ็ดจุดสามหก นาที ซึ่งความเป็นจริงลุงชัยพลจอดรถที่ปากซอยเข้าวัด มีการทักทายชาวบ้านหนึ่งคน เพื่อชักชวนกันไปส่งพระ ลุงชัยพลกล่าวว่า กรณีที่รับส่งพระในวันที่น้องชมพู่หายไป ซึ่งในตอนที่ถูกสอบสวนตนได้ชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ไปทั้งหมด แต่ตนก็ไม่รู้ว่าเขาจะคลายความสงสัยหรือไม่ ซึ่งในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ตอนที่ตนออกจากบ้าน เวลาประมาณ เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีน่าจะไม่เกิน และไปรับพระที่วัดภูผาแอกถึงวัดประมาณเวลา สิบนาฬิกาและตนก็เข้ามาที่บ้าน และเข้ามาถึงบ้านป้าถอน เวลาประมาณ สิบนาฬิกาไม่เกิน สิบนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งภรรยาขับรถมาที่บ้านแม่ถอนและบอกว่าน้องชมพู่หายไป ซึ่งตอนนั้นตนก็คิดว่าหลานไม่ได้หายไปไหนไม่ได้เอะใจ จึงได้ขับรถไปส่งพระที่อำเภอหนองสูง ซึ่งตนเคยชี้แจงกับเจ้าหน้าที่และเซ็นชื่อรับรองไปแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่จะคลายความสงสัยหรือไม่ ถ้าเขาสงสัยก็คงเรียกตนให้ไปให้ปากคำเพิ่มเติม ทีมข่าวมาสอบถามนางวงปู่ฝ้าย ชาวบ้านที่ลุงชัยพลชักชวน เปิดเผยว่าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมช่วงเช้า ตนเองออกไปตัดหญ้ามันที่สวนช่วงเวลา หกนาฬิกากลับมาที่บ้านประมาณเวลา แปดนาฬิกา จากนั้นก็อาบน้ำกินข้าว แล้วช่วงเวลา เก้านาฬิกา ตนเองจึงเดินออกมาที่บ้านนายเฉลิมหรือป้ายุ ไปนั่งอยู่กับป้ายุ เมียผู้ใหญ่บ้าน รวมตนเป็นสามคนก็นั่งคุยกันปกติ จากนั้นช่วงใกล้เวลา สิบนาฬิกา ลุงชัยพลก็ขับรถกระบะมา และจอดตรงข้ามบ้าน ก่อนที่จะลดกระจก ทักทายตนสั้นๆ ถามว่าจะไปส่งพระด้วยกันไหม ตนก็ปฏิเสธ บอกว่าร้อน จากนั้นก็ไม่ได้สนใจลุงชัยพล ตนนั่งหันหลังให้ถนน ก็ไม่ทราบลุงชัยพลไปไหน แต่เท่าที่สังเกต ลุงชัยพลมาเพียงคนเดียว ส่วนตัวยืนยันว่าตอนที่ลุงชัยพลมาตนยังไม่ทราบเรื่องน้องชมพู่หายตัวไป เวลาผ่านไปนานพอสมควร เพื่อนบ้านจึงเดินมาหาตนบอกว่าน้องชมพู่หายตัวไปแล้ว ให้ออกไปช่วยกันตามหา ตนเองนั่งรอเพื่อนอยู่ถึงเวลา สิบสองนาฬิกา กว่าตนจะออกไปช่วยค้นหา ซึ่งก็ไปถึงเวลา สิบแปดนาฬิกา และวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ พฤษภาคม ตนก็ไปช่วยค้นหาชมพู่ทั้งวันเช่นกัน ส่วนตัวไม่ทราบเรื่องรถแบ็คโฮตนไม่เห็นและไม่เห็นเบาะแสใดๆ ถึงทางตันไม่เจอดีเอ็นเอคนร้ายคดีชมพู่ สองมือปราบคาดนับหนึ่งใหม่ เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนทีมข่าวได้เดินทางมาพบกับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือผู้การแต้ม มือปราบหูดำ เปิดเผยคดีน้องชมพู่ว่า หลังจากเวลาผ่านมาแล้วกว่า ห้าสิบ วัน แต่ยังไม่สามารถจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีได้ ไม่สำคัญเท่ากับ ห้าสิบ วัน แต่ยังไม่รู้ว่าใครคือคนร้าย ซึ่งตนก็ยอมรับว่าตนรู้สึกสงสารตำรวจ เพราะคดีนี้คนสนใจมาก ตำรวจต้องกดดันสังคม กดดันจากผู้เสียหายและกดดันจากคนในชุมชนรอบข้าง เพราะเป็นคดีสะเทือนขวัญที่ทุกคนเฝ้าติดตาม ส่วนผล ดี เอ็น เอ นั้นหากผลตรวจสอบออกมาพบว่ามี ดี เอ็น เอ บุคคลอื่นมาปนเปื้อน ซึ่งตรงนี้แม้จะยังไม่สามารถระบุ ดี เอ็น เอ คนร้ายได้ แต่วันหนึ่งตำรวจก็ต้องตามหา ดี เอ็น เอ ของบุคคลดังกล่าวมาให้ได้ แต่ในอีกมุมหนึ่งหากไม่มี ดี เอ็น เอ ของใครมาปนเปื้อน ตำรวจต้องสืบสวนหาคนร้ายต่อไป ซึ่งต้องวิเคราะห์อีกว่าน้องชมพู่หายไปได้อย่างไร โดยภูเหล็กไฟสูงขนาดนั้นตนเชื่อว่าน้องไม่เดินไปเองอย่างแน่นอน เมื่อไม่เดินไปเองก็แสดงว่ามีคนพาไป นอกจากนี้ตำรวจต้องไม่ตัดทิ้งคนใกล้ชิด เพราะน้องชมพู่อาจจะถูกกระทำเสียชีวิตด้วยวิธีอื่น ก่อนที่จะถูกอำพราง ซึ่งต้องดูให้ละเอียด เพราะเป็นไปได้หมด แต่ตนก็เชื่อว่ามุมมองพวกนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงคิดมาหมดแล้ว หลังจากนี้ตนคาดว่าตำรวจจะทำงานต่อไป แต่ช่วงนี้อาจจะยังจับกุมตัวคนร้ายไม่ได้ และคิดว่าต้องใช้เวลานาน ซึ่งตนก็เป็นห่วงว่าจะไม่รู้ตัวคนร้าย ทำให้คดีจะยืดเยื้อไปมากกว่านี้ ส่วนคดีนี้ที่ตนมองว่าเป็นคดีที่ยากสาเหตุมาจากสามประการ หนึ่ง ขณะเกิดเหตุไม่เห็นใครเป็นคนร้าย สอง วัตถุพยานที่จะบ่งบอกตัวคนร้ายไม่มี สาม ดี เอ็น เอ ที่ได้เจอจากตัวน้องชมพู่จะมีน้อยหรือไม่เจออะไรเลย หากไม่มีสามอย่างที่กล่าวมาจะหาตัวคนร้ายได้อย่างไร เพราะเป็นสิ่งที่สำคัญ หากทั้งสามอย่างยังมืดมนตนก็เชื่อว่าคนร้ายหายาก และก็มีโอกาสสูงที่ช่วงนี้จะจับตัวคนร้ายไม่ได้ แต่ตนก็เชื่อว่าถ้าถึงวันที่ไม่เจอคนร้ายตำรวจก็ต้องสืบสวนต่อไป อีกทั้งตนก็เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมีคนที่สงสัย แต่ยังไม่มีหลักฐานที่จะเชื่อมโยงตัวผู้ต้องสงสัยมาดำเนินคดีมันค่อนข้างจะยาก อาจจะต้องใช้เวลานานและตนก็กลัวว่าจะจับคนร้ายไม่ได้ ด้านพันตำรวจเอกสุรโชค เจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแลมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลมองว่า งานนี้เหนื่อย ส่วนเรื่อง ดี เอ็น เอ ไม่ขอแสดงความเห็น อยากให้ทางผู้บัญชาการตำรวจ แห่งชาติ ตำรวจชุดสืบสวน หรือทางนิติเวชเป็นคนตอบมากกว่า เพื่อรอผลอย่างเป็นทางการ ขณะเดียวกันตำรวจต้องเก็บพยานหลักฐานให้มากที่สุด ต้องเริ่มต้นการสืบสวนใหม่ในที่เกิดเหตุ เริ่มเหตุการณ์ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกา ใครทำอะไร ที่ไหนอย่างไร ไปจนถึงเวลาหายตัวของน้องชมพู่ การกลับเข้าบ้านของคนในหมู่บ้านใครเข้ามาเร็วช้า มีพิรุธอะไรบ้าง และเรื่องการแต่งกายเช่น ออกไปทำงานใส่เสื้อผ้าอะไร และกลับมา มีเสื้อหรือไม่ อย่างกรณีที่เจอเศษเสื้อ ลายพรางทหาร ถูกเผาบนภูเหล็กไฟ มั่นใจว่า ครอบครัวคนร้าย รู้อยู่แก่ใจว่าใครเป็นคนร้าย ต้องแยกสอบสวนคนในหมู่บ้านอย่างละเอียด เน้นคนในครอบครัว ลูกภรรยาญาติพี่น้อง และหาพยานบุคคลหรือประจักษ์พยาน รวมทั้งคิดว่าถ้ามีเงินรางวัลที่ตั้งอยู่ หนึ่งแสน บาท คิดว่าเป็นจุดสร้างแรงจูงใจ ถ้าเพิ่มเป็น ห้าแสน บาท คิดว่ามีโอกาสสูงที่จะมีชาวบ้านมาให้เบาะแส จนออกหมายจับคนร้ายได้ เรื่องเสื้อของน้องชมพู่ยังสำคัญ และถ้าเจอก็สามารถหา ดี เอ็น เอ คนร้ายได้ สำหรับคดีนี้เพื่อเรียกศักดิ์ศรีคนในหมู่บ้านกกอก และคนในจังหวัดมุกดาหารถ้ารู้เบาะแสควรรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที ขณะที่ปฏิบัติการตำรวจปูพรมค้นบ้าน สิบสอง จุด หลังสามหมู่บ้าน เหมือนเราเหวี่ยงแห เหวี่ยงใยแมงมุม เพื่อหาคนร้าย แนะนำตัวชาวบ้านไปสอบสวนเพิ่ม โดยเป็นผู้ที่เกี่ยวข้อง และผู้ที่ติดยาเสพติด มองว่าชุดสืบสวนทำถูกแล้ว ที่ได้เป้าหมายเป็นคนที่มีประวัติเสพยาเสพติด ห้า ราย โดยจากประสบการณ์ที่ผ่านมา พบว่าคนที่ทำอนาจารเด็ก บางคนที่มาจากอาการที่ติดยาเสพติดเข้าไปเกี่ยวข้อง เพราะวุฒิภาวะจิตจะเป็นอีกคนหนึ่ง และขอให้กำลังใจคิดว่าเร็วๆนี้ จะได้นำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีแน่นอน ขณะที่รองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดอกเตอร์กฤษณพงศ์ภูตระกูล ประธานสถาบันอาชญาวิทยามหาวิทยาลัยรังสิตกล่าวว่า ถ้าหากคดีนี้ไม่มี ดี เอ็น เอ มาพิสูจน์ จะทำให้การดำเนินการของเจ้าหน้าที่เป็นไปค่อนข้างยาก เพราะถ้าจบโควิด ถ้าคดีถึงชั้นศาลแล้วก็ อาจจะหลุดคดีได้ อย่างไรก็ตาม ทางออกเมื่อไม่พบ ดี เอ็น เอ ฆาตกรสามารถสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง พลตำรวจตรีวิชัย สังประภัย บอกว่า สืบหาประจักษ์พยานและ ดี เอ็น เอ ต้องสงสัยจากหลักฐานอื่น สอง พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชบอกว่า หาประจักษ์พยาน หาเสื้อชมพู่ให้เจอ และเริ่มต้นสืบสวนใหม่ สาม รองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดอกเตอร์กฤษณพงศ์ภูตระกูลบอกว่า หาหลักฐาน อย่างอื่นมาประกอบเช่น พยานบุคคลวัตถุพยาน